สวัสดีท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมในช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าได้เข้ามาชมแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดอเมริกานะครับ หรือว่ารถแดงนะครับ และก็ไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ บางคนก็เข้าใจว่าไก่ไข่โรดไอแลนด์แดงนะครับ เป็นไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ มีความแตกต่างกับไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ จะมีตัวสีน้ำตาลเข้มนะครับ หางสีดำนะครับ ไข่ดกฟองใหญ่นะครับ อัตราการไข่อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ฟองถึง สามร้อย ฟองต่อปีนะครับ ความดกของไข่อาจจะน้อยกว่าไก่ไข่ไฮบริดนิดนึงนะครับ และก็สา-สามารถขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ขยายพันธุ์กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็จะไม่กลายพันธุ์นะครับ ลูกออกมาจะเหมือนพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับ สีเปลือกไข่จะเป็นสีน้ำตาลครีมนะครับ สีเปลือกไข่ ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ ตัวจะโตกว่าไก่ไข่ไฮบริดนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ตัวเต็มที่นะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ สองจุดสอง ถึง สาม กิโลกรัมเลยนะครับ ตัวเมียนะครับ เริ่มไข่ฟองแรกนะครับ อายุเริ่มไข่ฟองแรก อยู่ที่อายุ ห้าเดือนครึ่งถึง หก เดือนนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ ตัวไหนสมบูรณ์ก็ไข่เร็วนะครับ แล้วเราก็มาพูดถึงไก่ไข่ไฮบริดกันนะครับ ไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ตัวจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ หางสีขาวนะครับ ตัวจะไม่เข้มเหมือนไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ ไก่ไข่ไฮบริดนะครับ เกิดการเกิดจากการผสมพันธุ์ของไก่ไข่สายพันธุ์แท้หลายๆสายพันธุ์มารวมกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาทำขึ้นมานะครับ คุณสมบัติของไก่ไข่ไฮบริดนะครับ คือจะฟองโตนะครับ สีเข้มนะครับ แล้วก็กินอาหารน้อยนะครับ อัตราการไข่อยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ ฟองต่อปีเลยนะครับ เริ่มไข่ฟองแรกนะครับ จะอยู่ที่อายุเกือบเกือบห้าเดือนนะครับ หรือถึงห้าเดือนครึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารของเราให้กินด้วยนะครับ ข้อเสียของไก่ไข่ไฮบริดนะครับ คือถ้าเรานำไปขยายพันธุ์เขาจะกลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์ก็คือว่าถ้าเรานำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ลูกไก่ออกมาจะสีไม่เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าการไข่ดกไข่ฟองโตกินอาหารน้อยนะครับ ก็จะไม่เหมือนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือเขาจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อเสียของไก่ไข่ไฮบริดนะครับ อัตราการไข่ดกของไก่ไข่สายพันธุ์แท้หรือว่าไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงหรือว่าเราดูแลไม่ดีนะครับ อัตราการไข่ก็จะไม่ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะเลือกไก่ไข่สายพันธุ์แท้โรสไอแลนด์เรดหรือว่าไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ถ้าเลี้ยงเก็บไข่ขายนะครับ เลี้ยงแล้วเอาไปขาย แล้วก็หมดชุดแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ ควรเลือกไก่ไข่ไฮบริดนะครับ แต่ถ้าใครที่จะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอแนะนำเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้โรสไอแลนด์เรดนะครับ เพราะว่าเราจะขยายพันธุ์ต่อได้แบบยั่งยืนนะครับ ขยายต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบขายไข่หรือว่าจะชอบแบบขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ทางฟาร์มเรามีไก่ไข่สายพันธุ์แท้โรสไอแลนด์เรดจำหน่ายนะครับ แล้วก็ลูกไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับ เป็นสายพันธุ์อเมริกานะครับ ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้โรสไอแลนด์เรดอเมริกานะครับ จะเป็นแบบคละเพศนะครับ เพราะว่ายังแยกเพศไม่ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ แล้วก็เรามีลูกไก่บ้านด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์ม สวัสดีครับ